นี้เราเป็นจุดเริ่มต้นสตาร์ทกันเลยนะคะ ว่าที่แปลงนี้ที่เราจะไปดูกันนะคะจำนวน1ไร่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านศูนย์ราชการนะคะ ค่ะ เลี้ยวเลยนะคะ เลี้ยวผ่านศูนย์ราชการไปเลี้ยวซ้าย นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยวเข้าศูนย์ราชการเลย นะคะ ก็วิ่งตรงไปนะคะ ผ่านสำนักงานขนส่งนะคะข้างหน้าเราก็จะเป็นศูนย์ราชการทั้งนั้นนะคะ เห็นไหมคะผ่านศูนย์ราชการนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันซิว่าที่แปลงนี้นะคะ ราคาจับต้องได้ อยากซื้อที่เก็บไว้ปลูกบ้านนะคะ นี่นะคะ ผ่านสำนักงาน สรรพสามิตนะคะสรรพากรสาธารณสุข กรมธนารักษ์และนี่นะคะ ขวาไปเลยนะคะนี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเกิดนะคะ หมู่บ้านจัดสรร ขึ้นเยอะเลยนะคะ ในละแวกนี้นะคะตามป้าอ้อยมาดูกันเลยนะคะ ว่าป้าอ้อยจะพาไปดูที่สวยแปลงนี้ นะคะ ที่สวยราคาสวยนะคะมีทางเข้านี่เลยนะคะ ก็จะผ่านนะคะ เราก็จะผ่านหมู่บ้านนี่นะคะ หมู่บ้านอุทัยธานีแกรนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มาถึงตรงนี้นี่นะคะ ทางเข้าก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรใหญ่อีกสองหลังนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะกำลังสร้างเลยแล้วก็เปิด นี่ค่ะ เข้าซอย ข้างบ้านนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าซอยไปเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะกำลังปลูกบ้านเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ โอเค ถึงแล้วนะคะ นี่ที่แปลงนี้เลยนะคะ ที่ป้าจะพามาดู นะคะมีถนนนะคะ มีถนนรอบหน้าแปลงที่นะคะ หน้าแปลงที่ก็ สวยนะคะนี่ค่ะที่ดิน1ไร่นะคะแปลงนี้นะคะ ซึ่ง อยู่หลังบ้านสองหลังที่กำลังสร้างใหม่นี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ ถนนนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะที่กันนะคะ ที่ดินถมแล้วและมีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะคะ นะคะ ที่สวยๆไม่ห่างเมืองนะคะ ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ก็จากหลักเขตแนวนะคะมีถนนหน้าแปลงที่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีขันเรียบร้อยนะคะ ก็1ไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้1ไร่นะคะ ห่างเมืองประมาณ3 กิโลเมตรนะคะนี่นะคะ เป็นที่ดิน สวยนะคะสำหรับผู้ที่ อยากมีที่ดินนะคะ เอาไว้ปลูกบ้านในอนาคต ที่ดินแปลงนี้มีอนาคตแน่นอนค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ1ไร่กว่านิดหน่อย สนใจก็โทรติดต่อป้าอ้อยมาได้นะคะ คุยกับป้าอ้อยได้เลยนะคะป้าอ้อยที่สวยนะคะ ค่ะ นี่ นะคะ ที่แปลงนี้เลย โอเค สวัสดีนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามผลงานของป้าอ้อยนะคะ แล้วโทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ที่หมายเลขข้างล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หมู่บ้านกำลังเปิดขึ้นใหม่นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ